ดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังรายการเพจเด็กเท่ากันของเรา วันนี้นะคะเราจะพามาเที่ยวมาชมตัวจริงของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่น่ารักมากที่แม่ฮ่องสอนค่ะแล้วเราก็จะได้พูดคุยกับคุณครูที่รับผิดชอบได้พูดคุยกับคนที่ติดตามเรื่องการปฏิรูปการศึกษาของแม่ฮ่องสอนนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์อ่อนศรีแนะนำตัวเองนิดนะคะ
ค่ะ อ่อนศรีศรีอำพรค่ะ อดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็เป็นเครือข่ายของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ หรือสสคเดิมอะค่ะ
เป็นคนแม่ฮ่องสอนตลอดกาล
เป็นคนแม่ฮ่องสอนโดยกำเนิดค่ะ
ค่ะคุณครู
ชื่อคุณครูวรางคณาโชติเวทนานนท์ค่ะ เป็นคุณครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านห้วยเดื่อค่ะ หมู่สาม ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน
คุณครูเริ่มต้นการเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กยังไงนะคะ
อ๋อ คุณครูเริ่มเป็นคุณครูพี่เลี้ยงเด็กตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ ตอนนั้นก็จะเป็นจะอยู่ในของกรมพัฒนาชุมชนนะคะ พอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบหก ค่ะ ได้โอนย้ายมาอยู่ของของกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ อยู่ในความดูแลของอบต
ได้ทราบว่าคุณครูมีโอกาสรุ่นแรกๆที่เขาเอ่อเรียกว่าอะไรนะคะเอ่อให้โอกาสเรียนให้โอกาสสอบของอบตใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะเป็นนักศึกษารุ่นแรกค่ะ
อืม
ที่ได้รับการเข้ารับการศึกษาของของมหาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ
อ๋อ
เป็นรุ่นที่สามของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ค่ะ พอเรียนจบก็จะมีตำแหน่งมาให้สอบค่ะ คุณครูก็สอบแล้วก็ได้บรรจุเป็นข้าราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อะค่ะ ค่ะ
เรามาอยู่โรงเรียนนี้ได้ยังไงคะ
ตอน ตอน ตอนแรกก็ประจำอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านผาบ่องค่ะ พอดีคุณครูที่นี่เขาก็เป็นพนักงาน พนักงานราชการค่ะ ไม่สบายค่ะ ก็ได้ลาออกไปแล้วก็คุณครูก็ทางต้นสังกัด ทางผู้บริหารก็ได้ย้ายคุณครูมาประจำอยู่ที่นี่ เมื่อเดือน เมื่อวันที่เจ็ดเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าปีแล้ว
ที่นี่มีเด็กกี่คนนะคะ
ที่นี่มีเด็กสิบห้าคนนะคะ ชาย ชายแปดคนหญิงเจ็ดคนค่ะ
แล้วมีเด็กที่ยังไม่ได้สัญชาติด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็มีเด็กที่ยังไม่ได้สัญชาติประมาณห้าคนนะคะ
เอ่อแล้วเด็กที่ที่มีอยู่ถือว่าเป็นชนเผ่าชาติพันธุ์อะไรคะ
ชาติพันธุ์ไทยใหญ่แล้วก็กะเหรี่ยงอะค่ะ
ค่ะแต่ก็พูดภาษาไทยได้ทุก
ค่ะ พูดภาษาไทยได้เข้าใจ
ค่ะก็อยากให้คุณครูพูดถึงคุณครูเอ่อผู้ช่วยเรามีครูอีกคนนึง
อ๋อค่ะก็จะมีคุณครูผู้ช่วยจริงๆน้องเขาก็จบ เอ่อการศึกษาปฐมวัยค่ะแต่ว่าโดยที่ว่ามาจากต้นสังกัดส่งมาช่วยอะค่ะมาในนามพนักงานจ้างเหมา ได้แค่เดือนละแปดพันเองค่ะ
ค่ะแล้วมีโอกาสจะได้เพิ่มไหม
ก็ อันนี้ก็อยู่ที่ผู้บริหารนะคะคุณครูก็ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกันนะคะ
คือพอไปเข้าข่ายพนักงานจ้างเหมาก็จะเท่าที่ทราบก็จะแปดพันตลอด
ค่ะใช่ค่ะแปดพันตลอด แต่ก็ทางคุณครูที่มาในนามพนักงานจ้างเหมานี่เขาก็ทำงาน แบบเต็มศักยภาพค่ะทำงานดี
ค่ะ
ค่ะ ตั้งใจทำงาน ก็เห็นใจน้องๆเขาอยู่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราได้ค่าอาหารดูแลอะไรจากอบตเนี่ยกี่บาทนะคะ
ค่าอาหารเด็กก็จะได้ยี่สิบเอ็ดบาทต่อคนนะคะแล้วก็ นมหนึ่งกล่อง อาหารนี้ก็ยี่สิบเอ็ดบาทนี้ก็จะมีอยู่กำหนดให้มีสี่อย่างค่ะมีข้าวมีต้มมีผัดแล้วก็มีผลไม้
ขนมบ้างบางครั้ง
ค่ะเอ่อขนมหวานนี่ก็จะเป็นวันศุกร์อะค่ะวันศุกร์ก็จะเป็นประเภท เส้นๆอะค่ะแล้วก็จะมีขนม หนึ่งวันสี่วันก็จะเน้นผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ที่อาจารย์อ่อนศรีมาอันนี้ไม่
ค่ะ
อาจารย์อ่อนศรีมาสมทบช่วยยังไงนะคะเห็นบอกว่าเด็กๆเริ่มต้นเนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรพัฒนาการอาหารยังเขาเหมือนใช้คำไม่ถูกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะส่วนสูงน้ำหนักเออใช้คำง่ายๆดีกว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ เอ่อ เป็นแม่ฮ่องสอนเป็นหนึ่งในยี่สิบจังหวัดเครือข่าย ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะ แล้วก็ในโครงการที่เราลงพื้นที่ทำงานเนี่ยมีสองกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งก็คือเด็กที่หลุดออกนอกระบบการศึกษาออกกลางคันนะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรต่างๆเลยเนี่ยเราก็ตามกลับเข้ามาเรียน กลุ่มนี้จะได้รับค่าช่วยเหลือ จะได้รับทุน สี่พัน บาทนะคะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งของเราที่ทำ ทำในโครงการเดียวกันเนี่ยคือ เด็กปฐมวัย ซึ่งอยู่ในสพด นะคะ อันนี้ก็จะ มีเกณฑ์คุณครูจะสัมภาษณ์ผู้ปกครองทั้งรายได้ ทั้งวัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานสาธารณสุขไหมอย่างเงี้ยเอาตามเกณฑ์เข้าว่าเลย
ครูต้องเป็นคนไปไปวัดให้เลยใช่ไหม
ถูกค่ะคุณครูต้องดำเนินการ
คะ
จัดทำข้อมูล อันนี้เป็น เป็นถึงเป็นที่ว่าคุณครูวรางคณา มีจิตอาสา <laughs> มีจิตที่
ไม่ใช่นี่เป็นงานแถมใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นงานแถมค่ะไม่ใช่ในระบบนะคะใครที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้ต้องต้องเสียสละนิดนึงนะคะ
รวมทั้งอาจารย์อ่อนศรี
<laughs> รวมด้วยค่ะ
แล้วเด็กเราเอ่อเด็กเราได้ครบทุกคนไหมคะได้เดือนละกี่บาทปีละกี่บาท
ไม่ได้ เอ่อเทอมละสี่ร้อย ปีแปดร้อยบาท
ค่ะ
ก็มีคำถามจากทั้งทางกสศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้ามาลงพื้นที่มหาลัยมหิดลนะคะถามว่า สี่ร้อยบาทเนี่ย ต้องการไหมอยากได้ไหมเพราะบางจังหวัดนี่เขาบอกโอ้สี่ร้อยบาทไม่เอา
มันยุ่งเนาะ
มันยุ่ง
ต้องไปสำรวจอะไรเยอะแยะ
มันต้องทำอะไรต่ออะไรเยอะ แต่แม่ฮ่องสอนเราเนี่ยไม่หมิ่นเงินน้อยเท่าไหร่ก็เอาเพื่อที่จะ เงินน้อยของคนบางคนนะคะอาจจะเป็นเงินมากมหาศาลของคนบางคนอันนี้เราคิดผู้ปกครองก็ยินดีดีใจรู้สึกขอบคุณเจ้าของทุนนะคะ พอให้เงินทุนไปเพื่อที่จะไปเสริมนมไข่ ในผู้ปกครองในครอบครัวที่ขาดแคลน หลังจาก โครงการไปแล้วมาชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงดีขึ้นค่ะอาจารย์ ดีขึ้นน้ำหนักดีขึ้นมีพัฒนาการทางกายดีขึ้น พอทางกายดีขึ้นสมองอารมณ์จิตใจก็ดีขึ้นไปตาม
ค่ะ
อันนี้เป็นต้นทุน
อันนี้ อันนี้เรียกว่าเงินเงินเสริมที่พิสูจน์ชัดว่าถ้าในกรณีจำเป็นก็สามารถช่วยได้เยอะสำหรับคนลำบาก
การศึกษา ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามแทรกนิดเดียวในฐานะอาจารย์อ่อนศรีเนี่ยค่ะเอ่อเรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าเพราะว่าอาจารย์จะพอทราบอยู่ขออนุญาตถามอาจารย์ก่อนนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เอ่อสมมติว่านี่กองกสศให้สี่ร้อยบาทแปดร้อยบาทต่อปี
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมีนโยบายเรื่องเงินอุดหนุนเด็กถ้วนหน้าเดือนละหกร้อยทุก
ค่ะ
ทุกเดือน ตอนนี้ถ้าได้ถ้วนหน้าทุกคนอาจารย์คิดว่าในโจทย์เดียวกันเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะไหมคะ เพราะฉะนั้น
เยอะมากค่ะ
จุดจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะคุยกันประมาณสักยี่สิบกว่านาทีแล้วยี่สิบนาที
ใน ในโดยเฉพาะในกลุ่มที่ ประชากรเมืองไทยของเราเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในแม่ฮ่องสอนด้อยโอกาสอยู่บนเขาบนดอย อาหารเนื้อสัตว์ไข่เนี่ยแทบจะไม่ได้ ไม่ไม่มีนะคะดังนั้น ความเป็น ความเท่าเทียมของมนุษย์ ความด้อยโอกาสความเหลื่อมล้ำเนี่ยอุดรูรั่วได้นะคะให้เธอค่ะ หกร้อยบาทให้ให้กันทั่วหน้า
ค่ะ
แล้วก็การลงทุนกับมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กปฐมวัยคุ้มค่าค่ะเราจะได้พลเมืองคุณภาพ สมองกายใจอารมณ์สังคมได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะเป็นเป็นการลงทุนที่คุ้มมาก
วันนี้ คุณครูล่ะคะถ้าเด็กๆทุกคนได้เงินอุดหนุนคือเดิมเนี่ยตอนนี้รัฐบาลให้หกร้อยแต่ว่าไม่ให้ถ้วนหน้าให้เฉพาะเด็กจนต้องไปคัดเหมือนกันเนี่ยแต่ถ้าให้ถ้วนหน้าทุกคนเลยรวมทั้งเด็กที่ยังไม่มีสัญชาติที่รออยู่เนี่ยอาจารย์คิดว่าคุณครูคิดว่ามันจะดีไหมคะ
อืม <coughs> ดีมากเลยค่ะ คือเด็กๆจะได้มีโอกาส เนาะเท่าเทียมกันนะคะ ดีมากค่ะ
ครูยิ่งใกล้เด็กยิ่งอยากเห็นเด็กเติบโตเนาะแต่ว่าต่อไปเราจะเรียกร้องมากกว่าหกร้อยนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันไปอีกยกหนึ่งแต่ว่าเราเรียกร้องถ้วนหน้าเพราะเราคิดว่าจะมานั่งคัดกรองอยู่ไม่ไหวเหมือนอย่างเงินกสศอาจารย์เนี่ย
ค่ะ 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 <coughs>
ก็คือว่า คนก็เรียกร้องว่ากสศให้น้อยแต่กสศก็บอกว่างบน้อย
ค่ะ
ถ้ากสศสามารถเติมให้มันได้ถ้วนหน้าทุกคนมันก็ยิ่งดีใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็น feedback ที่ข้อมูลย้อนกลับไปถึงกสศแล้วนะคะว่า
ค่ะ
ให้ให้ช่วยได้มากกว่านี้แล้วก็ให้ถ้วนหน้าแต่กันแต่กสศนี่คือ
ค่ะ
เอ่อไม่มีสัญชาติก็ให้
ไม่เอาให้ใช่ไหม
อันนี้เป็นเป็นจุดโดดเด่นนะคะคือมนุษยธรรมแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำอย่างจริงจัง
ค่ะ
แล้วเราลองคิดดูดิคะ
ค่ะ
มนุษย์ที่มาเกิดในแผ่นดินไทยแม้ว่าเขาไม่มีสัญชาติพ่อแม่ไม่มีบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ในอนาคตก็คือพลเมืองไทย เขาไม่กลับออกไปอยู่บ้านเมืองเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะโตขึ้นมาเรียนหนังสือทำงานอยู่ใน
ใช่ค่ะเขาก็จะเป็น
แล้วถ้าคุณครูล่ะคะเออเมื่อกี้ลืมไม่ได้เปลี่ยนไมค์เออคุณครูเออคุณครูอยากให้เงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าแก่กับเอ่อคนที่ยังไม่ได้สัญชาติด้วยไหมคะ
อืมก็อยากอยากค่ะอยากจะให้เด็กได้รับโอกาสทุกคน ขนาดแค่คุณครูได้ยินว่าจะมีเงินอุดหนุนนี่คุณครูก็ดีใจแทนเด็กๆที่ตอนที่กสศนี้ที่บางรายที่เขาไม่ได้ก็ครูก็ก็เห็นใจอยู่ค่ะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะจะปฏิบัติได้คือว่าเขาเขาคัดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ครูก็ต้องครูก็แต่ก็ที่นี่ไม่มีผู้ปกครองคนไหนนะคะมาเรียกร้องหรือว่าอะไร
ค่ะ มา
ครูก็ทำความเข้าใจเขาก็เข้าใจอะค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีปัญหา
ชีวิต
แต่ในชีวิตจริงๆจิตใจของครูนี่ก็อยากจะให้ได้ทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เงินอ่าเงินยี่สิบเอ็ดบาท อ่าเป็นอาหารบวกกับบางรายได้แปดร้อยบาทถ้าเราอยากให้เงินอุดหนุนทั่วหน้าทุกคนกสศก็ช่วยทุกคนมันก็จะทำให้ภาพดีขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ เด็กๆเนี่ยค่ะเรารับตั้งแต่กี่ขวบปิดเวลายังไงคะที่โรงเรียน
ก็ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนี่ก็จะมีระเบียบรับเด็กสองขวบ เข้ามารับการบริการเลี้ยงดูในศูนย์ค่ะ สองขวบ ก่อนที่อายุเต็มก่อนที่จะเปิดโรงเรียนนะคะ ค่ะแล้วก็ถ้าสี่ขวบก็คุณครูก็จะส่งต่อโรงเรียน ในสังกัดค่ะในสังกัดของประถมศึกษาค่ะของสพท
มันห้วยเดือน มีไหมคะที่เขาไม่มายังสองขวบแล้วเอ่อ พ่อแม่ปู่ย่าตายายยังไม่ส่งเข้าโรงเรียน
ก็มีก็จะมีก็มีมีอยู่บ้างบ้างอะค่ะส่วนน้อยแต่ส่วนมากก็ ผู้ปกครองก็จะ
อยาก
เอามาสมัครเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อน มาปรับตัว ค่ะ อยู่ให้อยู่กับเพื่อนอะไรค่ะ
ถ้าถามตรงๆนะคะ มีหลายโรงเรียนเหมือนกันที่รับโดยที่อย่างเช่น เขาเรียกว่าเด็กบางส่วนที่ไม่เข้าเกณฑ์กติกาบางอย่าง แต่ว่าพ่อแม่มีความจำเป็นมากอยากให้เข้า แล้วหลายหลายหลายศูนย์ก็รับนะคะ
ค่ะ
โดยที่ผู้ปกครองอาจจะช่วยนิดนึงคือแบบช่วยค่าอาหารเพราะมันต้องมาเบียดอาหารกับอื่นๆคุณครูทำบ้างไหมคะ
ค่ะ อ๋อที่นี่ก็มีค่ะก็จะมีมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองเขาต้องการเอาลูกเข้ามารับการเลี้ยงดูแบ่งเบาภาระคุณครูก็รับไว้แล้วก็เราก็ทำสร้างข้อตกลงร่วมกันนะคะแต่ในเมื่อผู้ปกครองเขายินยอมพร้อมใจคุณครูก็รับไว้คล้ายๆเป็นเด็กเป้าหมายของคุณครูในปีการศึกษาหน้าค่ะค่ะ แล้วก็ช่วยค่าอาหาร เอ่อผู้รับเหมาค่ะ
คุณครูขอให้เขาช่วยค่าอาหารสมทบพิเศษเนี่ยกี่กี่สตังค์นะคะ
<laughs> เดือนละหนึ่งร้อยบาทอะค่ะ
คืออันนี้คือท่านผู้ชมเราก็จะเห็นภาพนะคะว่าคุณครูมีใจ เพียงแต่ว่าเกณฑ์นะบางทีมันก็ชอบออกมาทำให้เหมือนกับดูสิบางทีหางเดือนเดียวอะไรเงี้ยเข้าไม่ได้
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
หรือบางทีก็นู่นนี่มีบางที่นะคะแบบเขาให้อัตราครูต่อเด็กสิบห้าคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
บางที่เนี่ยรับเกินค่ะอาจารย์เพราะว่าสงสารที่พ่อแม่ไม่มีแต่ว่าความจริงมันก็ยุ่งเหยิงอยู่เหมือนกันในเชิงของระเบียบ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ระเบียบมันตายตัวอันนี้อ่ะรับมาแล้วก็เงินหนึ่งร้อยบาทสำหรับผู้ปกครองที่ต้องไปหางานทำนะคะมันยุ่ง
ค่ะ
อยากถามอาจารย์อ่อนศรีด้วยในอนาคตทั้งสองท่านนะคะ พวกเราเรียกร้องอยากให้รับตั้งแต่หกเดือน โดยการที่มีนโยบาย
ค่ะ
ขยายครูขยายสถานที่ขยาย อื่นๆเนี่ยคิดว่าเหมาะไหมแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหม
เหมาะมากเลยค่ะแล้วก็มีความเป็นไปได้ค่ะ ค่ะ
นี่ขนาดคุณครูพูดเองนะทำไมคุณครูถึงคิดว่าเป็นไปได้คะ
เพราะว่า
มันหนักขึ้นนะ
เพราะว่าคือ เด็กๆเด็กๆเหล่านี้ก็จะได้เป็นเด็กในเป้าหมายของเราค่ะถ้าอายุครบเกณฑ์ก็จะได้อยู่กับเราอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่า
ต่อเนื่องมีความต่อเนื่อง
ค่ะมีความต่อเนื่องผู้ปกครองเขาก็ คงจะคิดว่าเออถ้ามาอยู่กับศูนย์เด็กคุณครูแล้วก็คงจะจนอายุได้เกณฑ์ก็ถึงค่อยจะออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็บางคนเขามีความจำเป็นก็ไปหางานทำเนาะ
ค่ะแล้วก็เป็นการแบ่งเบาแล้วก็เป็นการแบบ
หารายได้
ก็เห็นใจผู้ปกครองค่ะคือถ้าเรารับไว้อีกส่วนหนึ่งเราก็ได้บุญ
ค่ะ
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 ช่วยผู้ปกครองเขา
อาจารย์ล่ะคะอาจารย์จะไปช่วยผลักดันเรื่องนี้ให้ด้วย
มอง ค่ะ มองมองถึงการกุศลนะคะคุณครูมองถึงว่ามีความต่อเนื่องเด็กที่จะมาเข้ารับบริการในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแม้ว่าจะหกเดือน แต่มาตรการการดูแลอะไรต่างๆก็จะต้อง ต้องมีไปตาม
มีนโยบายให้เลย
ตามเป้าหมายด้วยนะคะ
เป็นกระบวนการ
ในมิติมุมมองของดิฉันนี่ก็มองนอกจากเห็นด้วยแล้วนะคะก็เป็นเป็นอีกมิติหนึ่งที่ในสังคมวันนี้สังคมไทย ต้องต้องคิดโจทย์นี้แล้วค่ะเพราะว่า พ่อแม่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ ต้องทำงานนะคะต้องทำงานท้องผลิตพลเมืองได้หนึ่งคนนี้ก็หกเดือนเนี่ย ต้องทำงานอีกแล้ว นะคะการดูแลลูกก็ครอบครัวเดี๋ยวนี้ไม่มีครอบครัว ที่มีปู่ย่าตายาย
บางคนไม่มีเนาะ
นะคะ ไม่มีบางคนไม่มียิ่ง
หรือมีปู่ย่าตายายยังต้องไปทำงานนะคะ
ใช่ค่ะปู่ย่าตายายก็ต้อง
ค่ะ
ไปสวนไปไร่หรือต้องทำงานช่วยกันทำมาหากินในครอบครัวเนาะในแบบนั้นเนี่ยยังมีอีกเยอะ
ค่ะ
ยังมีอีกเยอะ ทางออกทางเลือกที่มีมี ศูนย์บริการรับดูแลเด็กตั้งแต่หกเดือนเนี่ยดีมากเห็นด้วยนะคะในเรื่องของการทำมาหากินพ่อแม่ผู้ปกครอง อีกส่วนหนึ่งในมิติหนึ่งนี้คือการพัฒนา การพัฒนาเด็กตั้งแต่หกเดือนเป็นต้นไปนี้มันจะมีคุณค่านาทีทองสำคัญมากอะค่ะ เพราะว่าเป็นต้นทางต้นทุน ในการที่เขาจะเติบโตขึ้นไปเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งสมองกายใจอารมณ์สังคม นะคะ
เขาบอกว่ามันเอาคืนไม่ได้พอผ่านเวลาแล้วมันย้อนอดีตไม่ได้นะต่อให้มีเงินก็เอาก็ทำไม่ได้
มัน ย้อนไม่ได้ ย้อนไม่ได้ค่ะในในกลุ่มเหล่านี้ค่ะคือต้องให้ นอกจากมองเป้าหมายที่เด็กแล้วนะคะพ่อแม่สำคัญ โรงเรียนพ่อแม่ สมควรนะคะ ในในบางเรื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เงิน แต่สำคัญที่พฤติกรรมพ่อแม่ที่จะทำต่อลูก นะคะเพราะว่าการการมีลูกหนึ่งคนหมายถึงการสร้างพลเมืองคุณภาพให้กับสังคมประเทศอันนี้ถ้าเผื่อว่ารัฐมองถึงต้นทางอย่างนี้นะคะในอนาคตเราก็จะมีพลเมืองคุณภาพแล้วก็
ให้เขามาเติบโตมาเรียนรู้ตั้งแต่เล็กเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
อ่านนิทานอะไร
อ๋อถูกต้องค่ะในในโอกาสที่ ในต้นทุนเนี่ยเขาก็มีวิจัย สาธารณสุขการแพทย์เข้าใจดีว่าการพัฒนาของคนเราเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ในท้องนะคะ แล้วพ่อแม่ให้ พ่อแม่เราต้องบอกว่าไม่ใช่คนมีความรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังด้อยโอกาสบางคนยังไม่ได้เข้าเรียนเลยอย่างเงี้ยแล้วก็
อาจารย์คะแล้วผู้สูงอายุมาช่วยอะไรได้บ้างไหมคะในชุมชน
ผู้ ผู้สูงอายุนี้เป็นคนคุณภาพที่สุดเลยเพราะบางคนเป็นผู้เกษียณ มีความรู้มีต้นทุน
ค่ะ
ทำอย่างไรที่จะอาศัยกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ เข้าไปเชื่อมกับเด็กปฐมวัย เพราะว่าเขามีภูมิทั้งความรู้คุณธรรมศีลธรรม ความรู้ทางทักษะชีวิตอันนี้สำคัญที่สุด
ถ้าสมมติว่าชุมชนเรามีโอกาสได้ใช่ไหมคะให้ผู้สูงอายุมาช่วยเสาร์อาทิตย์มาช่วยตอนเย็นๆถ้าเกิดผู้ปกครองติดขัดแต่ว่าต้องมีค่าตอบแทนให้ด้วยนะจ๊ะ
การคิดวิเคราะห์ ฮะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาสาสมัครตลอดชีวิตไม่ไหวเหมือนกันนะ
มันน่าจะมีทั้งสองส่วนบางส่วนต้องการค่าตอบแทน
ค่ะ
แต่บางส่วนเนี่ยคือขอบอกเขาเหอะเขาเต็มใจมาที่จะเป็นจิตอาสาก็มีนะคะเพราะเขาไม่เดือดร้อนครอบครัวแต่เขาต้องการบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์
พูดถึงอะไร
นะคะพวกเราในโครงการของกสศเนี่ยค่ะเรามีเชิญผู้ปกครองมาเวิร์กช็อปด้วยอาจารย์ แล้วก็ถามพูดคุยเขาว่า เคยเล่านิทานให้ลูกก่อนนอนไหมสำคัญที่สุดนะคะบ่มเพาะเชิงบวกเชิงลบอะไรดีไม่ดีเนี่ยเด็กจะจดจำ
ค่ะ
แล้วก็หลับฝันดี
ค่ะ
นะคะตอนนี้ผู้ปกครองก็ไปขวนขวายหาซื้อนิทานค่ะอาจารย์
โน่นกับข้าวมาแล้ว
หาซื้อนิทานแล้วก็มา ปรับพฤติกรรมการดูแลลูกอย่างมีคุณภาพเอาใจใส่ค่ะ
อาจารย์มีอะไรอยากฝากไปถึง เอ่อถึงใครล่ะถึงเนี่ยพรรคการเมืองรัฐบาลในอนาคตองค์การส่วนท้องถิ่นอะไรก็ตามอยากให้ช่วยพัฒนาศูนย์เด็กเล็กยังไงบ้าง
อ๋อคุณครูก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลนะคะให้ดูแลเรื่อง เอ่ออย่างอาหารเด็กนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดค่ะมันน้อยไป ค่ะแล้วก็ด้านการศึกษา ด้าน ด้าน เอ่อค่าตอบแทนของครูพี่เลี้ยงค่ะ ก็อยากจะฝากแค่นี้ค่ะ
อาจารย์ล่ะคะอาจารย์
อีกประเด็นหนึ่ง
อาจารย์พูดเอ่อสุดท้ายเลยสิอาจารย์อยากจะฝากอะไรหรือว่าพูดถึงจุดเด่นของศูนย์
ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะจากที่เราได้ทำโครงการไปแล้วในแม่ฮ่องสอน มีการ ตื่นตัว ในทุกองค์กรที่มีความเกี่ยวข้อง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยท้องถิ่นท้องที่เขาดูแล แต่ก็เสมือนหนึ่งงานงานฝากแต่พอเราทำโครงการนี้มันเหมือนจุดประกายให้เห็นความสำคัญ อบต.ปางหมู เริ่มทำฐานข้อมูล สำคัญที่สุดค่ะระบบสารสนเทศนะคะ คือเรื่องของข้อมูลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านเชษฐาโมสิกรัตน์เนี่ยท่านให้ความสำคัญหมดท่านบอกว่า ถ้าเราไม่มีข้อมูลเราจะทำอะไรได้
เก็บเด็กทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเก็บข้อมูลเด็กตั้งแต่ อันนี้กสศเองก็ให้ความสำคัญตั้งแต่คลอดในโรงพยาบาลฐานข้อมูลเด็กตั้งแต่แรกเกิดแล้วก็มีพัฒนาการอย่างไรเด็กคนนี้เติบโตอันนี้เป็นข้อมูลติดตัวเด็กไป แล้วก็ทางกสศเราก็ให้ความสำคัญว่ามันมันโตไปถึงว่า เด็กหลุดนอกระบบ ครอบครัวนี้มีลูกกี่คนเรียนที่ไหนได้เรียนไม่ได้เรียนอย่างไรอันนี้อันนี้ฝากไว้ว่า อยากให้ให้ความสำคัญตรงนี้ที่สุดแล้วเราจะมี
เราเราควรจะกระจายอำนาจให้งบประมาณกับองค์กรท้องถิ่นเยอะขึ้นไหมคะอาจารย์
ลดต้นทุน ควรค่ะ เพราะว่าท้องถิ่นอยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดนะคะ อะไรก็ตามงบประมาณมันก็น่าจะสอดคล้องกับภารกิจ ความสำคัญที่เกิดขึ้น นี้มันเป็นซึ่งเหตุและผลแล้วก็มันตอบโจทย์กันอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยถ้าเขามาดูแลมีงบประมาณเยอะๆเขาคงไม่ทิ้งไปไหนนะอาจารย์หรือแม้แต่เงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าเนี่ยเราก็เรียกร้องว่าให้กระจายอำนาจมาให้ให้อบตให้เทศบาลเป็นคนจัดการแล้วถ้าให้ถ้วนหน้าก็จะเหมือนที่อาจารย์พูดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ระบบฐานข้อมูลเปี้ยเลยคลอดปุ๊บ
เปี้ยเลย ใช่ค่ะ
มีเรียบร้อย
ค่ะ
พร้อมที่จะไปทางไหนก็ได้ที่เราจะช่วยพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อาจารย์อ่อนศรีลืมอาจารย์อ่าอาจารย์นามสกุลเลยนะคะเราไม่ได้แนะนำชัดๆ
อ๋อ อ่อนศรีศรีอัมพรค่ะ อดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นคนแม่ฮ่องสอนโดยกำเนิดนะคะ ดังนั้นเราเห็นบริบทของแม่ฮ่องสอน
อาจารย์เป็นคนไทยใหญ่ด้วย
เป็นคนไทย คนไทยใหญ่ด้วยค่ะ
คนไทย
ค่ะ
คุณว่าอาจารย์คุณครูอยู่ในที่นี่เป็นชาติพันธุ์กลุ่มไหนพิเศษไหม
อ๋อ คุณครูเองเหรอคะ ก็เป็นไทย เป็นคนไทยเหมือนอาจารย์อ่อนศรีอะค่ะ
ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยคนไทยเยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พวกเราก็ได้เจอในงานของชนเผ่าพื้นเมืองที่คนไทยก็เป็นกำลังสำคัญนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
เราก็ดูบรรยากาศเด็กๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ